เทศวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2507 ที่วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี วันนี้จะได้ แสดงธรรมะ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พอเป็นเครื่องปฏิสันถาร บรรดา ทั้ง ท่านที่เป็นนักบวชและท่านเป็นสาธุชน ที่อุตส่าห์สละเวลาและทรัพย์สมบัติอันมีคุณค่า มาสู่สถานที่นี้ ตามสมควรแก่ ความสามารถและโอกาสอำนวย การฟังธรรม เพื่อให้ปรากฏ ผล ในขณะที่ฟังธรรม โปรดได้ทำความรู้สึกไว้เฉพาะหน้า คือไม่ให้จิตส่งไปสู่สถานที่ต่างๆแม้ที่สุด ผู้กำลังเทศน์ ให้มีความรู้อยู่จำเพาะภายในใจ ธรรมเทศนาที่ท่านแสดงมากน้อย หนักเบา จะเข้าไปสัมผัสความรับรู้ที่เราตั้งไว้แล้วได้ดี และในขณะเดียวกัน จะเป็นเครื่อง กล่อมจิตใจของเราให้ได้รับความสงบเยือกเย็นในขณะที่ฟังเทศน์ บางครั้ง อาจรวมสนิทได้ในขณะนั้นก็มี คำว่าจิตรวมสนิทนั้น คือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องใดๆมีความรู้ที่เด่นชัดอยู่ภายในใจดวงเดียวเท่านั้น แม้ที่สุด เสียงแห่งธรรมเทศนาก็ไม่เกี่ยวข้องกัน ท่านี้ท่านเรียกว่ารวมอย่างสนิท ในธรรมะของพระพุทธเจ้า ท่านตรัสไว้ว่า ธัมโมหเวรคติธรรมจารี เอาผ้าปิดไว้ แปลว่าพระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม และเห็นผลเป็นชั้นๆประจักษ์ใจของตน ผู้ปฏิบัติ ในทาน ที่เป็นผู้เสียสละ เพื่อประโยชน์ แก่ผู้อื่น เรียกว่าทาน เมื่อให้ทานเข้า จนเป็นความเคยชิน ต่อจิตใจแล้วจะรู้สึกมีความเยือกเย็นภายในใจ ถ้าไม่ได้ให้ทาน ไม่ขาดไปเสียในเวลาที่เคยทำใจก็รู้สึกว้าเหว ไม่เป็นที่สบาย เคยรักษาศีล ถึงวันเข้ามา แม้จะมีกิจการยุ่งยากขนาดไหน ใจก็มีความมุ่งหวังต่อศีลของตนเสมอ เมื่อรักษาเข้าจนมีความเคยชินต่อศีลแล้ว ถ้าได้ขาดเสียในวันใดวันหนึ่ง รู้สึกเสียใจ ที่วันนี้ได้ทำตัวให้ขาดประโยชน์ไป การอบรมจิตใจที่เรียกว่าภาวนาก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน ทั้งสามประเภทนี้ เมื่อได้ทำให้เกิดความเคยชินภายในใจแล้วจะปรากฏเป็นความร่มเย็นภายในใจเสมอ คำว่าพระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้ตกไปในที่ชั่วนั้น ไม่ได้หมาย เรื่องอนาคต โดยถ่ายเดียว แต่หมายเอาเรื่องปัจจุบันของตัวด้วย คือผู้ปฏิบัติดี ต่อบ้านเมือง ไม่ทำผู้อื่นให้เดือดร้อน โดยการกระทำผิดของตน ตัวเองก็มีความเยือกเย็น และไม่มีความเดือดร้อน สงสัยภายในใจว่า จะ ถูกโทษทัณฑ์อันใด ให้รับความทุกข์ความลำบากเพราะการกระทำของตนสะอาด จิตใจก็เยือกเย็น อยู่ที่ไหนก็สบาย ยิ่งได้ปฏิบัติคุณธรรมเข้าภายในใจจะเป็นการให้ทาน การรักษาศีลหรือการเจริญภาวนา ก็ยิ่งมีความรู้สึกเยือกเย็นภายในใจเป็นลำดับลำดับ เฉพาะอย่างยิ่งการอบรมจิตใจ จะปรากฏผลที่เด่นชัด เมื่ออำนาจแห่งทานอำนาจแห่งศีลที่ตนเคย ให้ทานและรักษาศีลมา ก็จะรวมเข้าสู่จุดเดียว คือ ความสงบแห่งใจ เพราะฉะนั้นใจที่อบรม ด้วยดี จึงเป็นที่รวมแห่งคุณงามความดีทั้งหลาย เราจะทำมาแต่อดีต กี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัลป์ เมื่อใจได้ปรากฏเป็นความสงบ เข้าแล้วเท่านั้น อำนาจแห่งคุณธรรมทั้งหลายจะมารวมอยู่ที่จุดเดียวทั้งสิ้น แม้จะจำเมื่อวันปีเดือนที่ตนทำมาหรือจำชาติภพที่ตนทำมาไม่ได้ก็ตาม แต่ผลที่ปรากฏนั้นจะปฏิเสธไปจากจิตใจที่ตนกำลังรู้อยู่ไม่ได้ นี่ท่านก็เรียกว่าพระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม ไม่ให้เกิดความเดือดร้อนภายในใจ เมื่อปัจจุบันในขณะนี้และวันนี้มีความเยือกเย็นอยู่ด้วยอำนาจแห่งธรรมแล้ว การข้างหน้า ก็คือเรื่องของใจดวงนี้ จะไปก่อภพก่อชาติ ในที่ไหนๆกำเนิดใดๆ ก็ต้องต่ออยู่กับ นายช่างผู้จะไป สร้างบ้านสร้างเรือน นายช่างคนไหนที่มีความเฉลียวฉลาด ชำนิชำนาญในการปลูกบ้านปลูกเรือนแล้ว บ้านเรือนที่ปรากฏเป็นผลขึ้นมาจากนายช่างนั้น ย่อมเป็นบ้านเรือนที่สวยงามและแน่นหนามั่นคงเสมอ เรื่องของจิตที่เป็นนายช่างปรับปรุงตนเอง มาจน มีความชำนิชำนาญได้จากการปฏิบัติคุณงามความดีต่อตนเอง แม้จะไปเกิดในสถานที่ใดๆก็ตาม จิตที่เคยเป็นนายช่างปรับปรุงตนเองมาด้วยดีแล้วนั้น จะต้องปรากฏ เป็นรูปร่างหรือปรากฏผลขึ้นมา ภายในตัวเอง อันเป็นที่พึงพอใจ ทุกๆภพทุกๆชาติไป นี่ก็เรียกว่าพระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติ คือรักษาเป็นลำดับไปนับตั้งแต่ขั้นเริ่มปฏิบัติ พระธรรมก็เริ่มจะรักษาผู้ปฏิบัติคือ ให้ผล ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง สมควรจะแสดงผลให้เห็นชัดภายในใจ และจนกระทั่งเห็นผลประจักษ์ใจจริงๆ เช่นผู้อบรมภาวนาเบื้องต้น ก็ยังไม่ปรากฏเป็นความสงบ แต่กิริยาที่ทำนั้นเป็นภาคพื้น เพื่อจะทำใจให้สงบอยู่แล้ว เมื่อได้ทำไปนานๆ มีความติดต่อกันเป็นลำดับ ย่อมจะปรากฏเป็นความสงบขึ้นมาให้ ผู้บำเพ็ญได้รู้ในวันใดวันหนึ่งจนได้ และเมื่อใจได้ปรากฏเป็นความสงบ แล้วนั่นแหละ เป็นเชื้อหรือเป็นเหตุ ให้จิตใจมีความดูดดื่ม ในการกระทำ ที่จะเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ ถ้าหากว่าเราทำจิตใดไม่ปรากฏเป็นผลตอบแทนขึ้นมาประจักษ์แล้ว กิจการงานนั้นๆก็ไม่สามารถจะทำได้จีรังถาวร อาจจะล้มละลายไปในวันใดวันหนึ่งก็ได้ เช่นเขาทำนาก็ต้องปรากฏ เป็นผล คือข้าวเป็นเครื่องตอบแทน เราจะทำกิจการงานในหน้าที่ใดๆก็ตามผลเป็นเครื่องตอบแทนย่อมมีเสมอ ผู้ปฏิบัติธรรมก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน การอบรมจิตแม้จะมีความ ฟุ้งซ่านวุ่นวาย และเป็นสิ่งที่รักษายากยิ่งกว่าสิ่งใดๆก็ตาม แต่ก็เป็นเรื่องของจิต ที่จะสามารถรักษาตนเองได้ในลักษณะเดียวกัน การทำเบื้องต้นก็ย่อมมีการลำบาก ต่อเมื่อในปรากฏ เป็นความสงบขึ้นแล้ว นั่นแหละจะเป็นเครื่องดูดดื่มภายในใจ ให้มีแก่จิตแก่ใจที่จะบำเพ็ญ ความสงบ ให้มากยิ่งขึ้นไปกว่านั้น จนกลายเป็นความเคยชิน ความที่เคยท้อแท้อ่อนแอหรือขี้เกียจ ซึ่ง เป็นธรรมดาที่จะมีอยู่ประจำสันดานของปุถุชนเรา ก็จะค่อยลดน้อยถอยลงไปเป็นลำดับ เรื่องความเพียร เพื่อพยายามทำจิตใจให้มีระดับ สูงและละเอียดยิ่งเข้าไปกว่านั้น ก็จะมีกำลังมาก เมื่อความเพียรของเรามีกำลังมาก เข้าเท่าไหร่ ผลที่จะปรากฏ ให้ได้รับภายในใจก็คือความสงบมีความละเอียดมากเข้าเท่าเทียมกัน วิธีจะทำใจให้มีความสงบ ส่วนมากก็คือการกำหนดลมหายใจ หายใจเข้าหายใจออก ให้มีความรู้สึก ติดตามลมของตนเสมออย่าให้ขาดวรรคขาดตอน ความรู้สึกทั้งหมดให้รวมตัวเข้าไปสู่จุดเดียว คือที่ลมหายใจปรากฏ หรือเราจะกำหนดพุทโธก็เป็นต้น ก็โปรดได้ทำความรู้สึกให้แนบสนิทอยู่กับพุทโธคือคำบริกรรมนั้น เมื่อจิต ได้ถูกสติเป็นเครื่องบังคับ กำกับตัวอยู่เสมอ จิตก็จะทำความรู้สึก กับบทบริกรรม มีพุทโธเป็นต้น ได้สนิทเป็นลำดับเข้าไป นั่นแหละจิตจะมีโอกาส ปรากฏเห็นความสงบทั้งที่ตนไม่เคยปรากฏมาเลยในขณะนั้นจนได้การกำหนดลมหายใจบางครั้ง ถ้าจิตสงบเต็มที่ หรือความรู้สึกภายในใจในขณะนั้น ปรากฏว่าลมหายใจได้ หายไปจริงๆไม่มีอะไรเหลือเลย แต่ในขณะเดียวกันก็ทราบได้ว่า ลมหายใจนี้ ได้ซ่านไปทั่วสารพางร่างกาย ออกทุกแห่งทุกหน อย่างนี้ก็มี แต่จะเป็นความจริงอย่างไรนั้น ผู้ปฏิบัติก็ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่า ลมได้หมดไปจริงๆหรือ จากลมหายใจนี้ แต่จะพอทราบได้ ในเวลาลมหยาบ แล้วค่อยละเอียดลงไปก็ทราบ ละเอียดลงไปเป็นลำดับลำดับก็ทราบ ทีนี้เวลาลมหมดไปจริงๆตอนนั้นก็มีการทราบได้ในลักษณะเดียวกัน แต่ความรู้ที่ปรากฏในขณะนั้น ไม่ได้มีการแส่สายไปสู่อารมณ์ใดๆมีหนึ่งคือความรู้เท่านั้น แต่ก่อนมีสองกับลม ทีนี้ลมได้ปรากฏว่าได้หายไปเสีย ถ้าว่าไม่หายก็กลายเป็นอะไรเป็นหนึ่ง ละเอียด ออกไปตามสารพางร่างกายไปเสีย มีการละกำหนดลมเป็นอย่างนี้ ทีนี้กำหนดพุทโธ เมื่อจิตได้ละเอียดเข้าไปจริงๆคำว่าพุทโธกับความรู้ เลยกลายเป็นอันเดียวกัน เราจะว่าพุทโธก็ตามไม่ว่าก็ตามในขณะที่จิต ได้แนบสนิทกับพุทโธแล้ว ก็ปรากฏเป็นพุทโธอยู่เช่นนั้นเพราะคำว่าพุทโธก็คือความรู้ จิตได้ดิ่งลงไป เป็นความรู้อันเดียว แต่ผลที่ปรากฏขึ้นจาก การปฏิบัติทั้งสองนี้ คือจิตเป็นหนึ่ง ไม่ได้สองกับอารมณ์ที่เคยเป็นมา เมื่อผลได้ปรากฏ อย่างนี้แล้ว ผู้ปฏิบัติจะต้องทราบในตัวเอง ว่าความสุขที่เคยปรากฏมา จะปรากฏในทางใดก็ตาม กับความสุขที่ปรากฏขึ้นในขณะที่จิตมีความสงบเช่นนี้ จะรู้สึกว่าแตกต่างกันมากมาย ยิ่งใจ ได้พินิจพิจารณาในส่วนแห่งสภาวธรรม โดยทางปัญญาด้วยแล้ว ความสงบของจิตจะมีความละเอียดเข้าไปเป็นลำดับ เพราะอำนาจของปัญญาเป็นเครื่องซักฟอก และพิจารณาในสภาวะทั้งหลายที่จิตเคยสำคัญมั่นหมาย แล้วถือเป็นภาระของตนที่ท่านเรียกว่าอุปาทาน เมื่อปัญญาได้พิจารณาในสภาวะมีส่วนแห่งร่างกายเป็นต้น เห็นชัดมากเท่าไหร่ คำว่าอุปาทานคือความถือมั่นในส่วนแห่งกายเหล่านี้ก็ค่อยถอยตัวออกมา จากความยึดมั่นนั้นๆเป็นลำดับลำดับ เพราะฉะนั้นอุปาทานของกายจึงสิ้นสุดลงได้ ในเวลาที่พิจารณากายเห็นชัดตามเป็นจริงเต็มที่แล้ว แล้วก็ถอนออกมาได้อย่างเต็มที่ ต่อจากลำดับนั้นไป เรื่องของกายนี้จะไม่ปรากฏ ในความรู้สึก ขณะที่เราภาวนา คือการภาวนาเบื้องต้น เราจะพิจารณาส่วนแห่งร่างกายส่วนใด ก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง ลุ่มๆดอนๆแต่เมื่อ สติ และปัญญามีกำลัง พอตัว ในการพิจารณาด้านวัตถุนี้แล้ว เรื่องส่วนแห่งกายทั้งหลายได้เห็นได้ด้วยปัญญาโดยรวดเร็ว เพราะสติกับปัญญา วิ่งไปพร้อมๆกัน ไม่ได้แยกกันไปสู่ที่ต่างๆ นี่พอพ้นจาก ภาวะ นี้แล้ว ใจที่เคยเห็นรูปร่างกลางตัวของตนหรือส่วนแห่งร่างกายของตนมาเป็นลำดับ ก็จะกลายเป็น สุญญากาศไปหมด ส่วนแห่งร่างกายแม้จะปรุงขึ้นมาเป็นภาพชั่วระยะเพียงเล็กน้อย ก็พลอยที่จะ สลายไป ต่อจากนั้นก็ไม่มีอะไรเหลือ ทั้งๆที่เราได้เคยพิจารณามา จนชำนาญ และเห็นชัดด้วย แต่เมื่อพ้นจากระยะนี้แล้ว เรื่องของจิต จะไม่ปรากฏในส่วนแห่งร่างกายนี่เลย แม้จะปรากฏก็เพียงชั่วขณะเดียวเท่านั้น ไม่ถึงครึ่งวินาที ส่วนนี้ก็จะ สูญหายไปหมดจากความรู้สึก แม้จะมีอยู่ก็มีอยู่ตามสภาพของตนความรู้สึกจะไม่เกี่ยว กับความเป็นภาพในส่วนของร่างกายนี้เลย นี่ท่านเรียกว่า จิตเป็นสุญญากาศจากส่วนของร่างกาย คำว่าอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นในส่วนของกายก็หมดไปใน ระยะนี้ ต่อจากนั้นก็ จะมีส่วนแห่งนามธรรม ที่ท่านเรียกว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่เกิดขึ้นจากทางกายบ้าง เกิดขึ้นจากทางใจบ้าง นี่เป็นส่วนละเอียด ของการพิจารณา เมื่อใจได้มีความชำนิชำนาญ สติกับปัญญามีกำลังกล้าขึ้นเป็นลำดับ แม้ส่วนเหล่านี้ ก็จะต้องถูกถอนอุปจากอุปทานอีกเช่นเดียวกัน กับกาย ความรู้ทั้งหมด ที่เคยแผ่ซ่านไปสู่ที่ต่างๆอันเป็นเชื้อแห่งอุปทานที่จะได้ตามเกาะ ตามยึดมั่นถือมั่นนั้น ก็หดตัวเข้ามา ทั้งด้านรูปด้านเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส และในส่วนแห่งร่างกายส่วนนี้ ตลอดถึงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รวมเข้าไปสู่จุดเดียว ที่เรียกว่า ตัวอวิชชา ที่พาให้ก่อกำเนิดเกิดอยู่เสมอนั้นได้แก่ดวงใจ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสไว้เพียงว่า พระพัสลังมีดัง จิตตัง จิตเบื้องต้น เป็นประภัสสร ไม่ได้หมายถึงว่าจิตบริสุทธิ์ เป็นเพียงมีความผ่องใสเท่านั้น แต่เป็นจิตที่ผ่องใสอยู่ ในภาวะแห่งอวิชชาที่ครองตัวอยู่เท่านั้น ไม่ได้เป็นจิตที่ ผ่องใสเพราะอำนาจแห่งความบริสุทธิ์ ฉะนั้นจิตตรงนี้จึงควรที่จะถือกำเนิดเกิดได้ ในกำเนิดและสถานที่ต่างๆ เป็นธรรมดา แต่ถ้าจิตได้ถูกซักฟอก ด้วยอำนาจของสติและปัญญา แม้ความ ที่ว่าจิตผ่องใสนั้น ซึ่งเป็นจุดสมมุติของอวิชชาสถิตอยู่ ก็ได้ถูกปัญญา พิจารณาจนรู้รอบ ไม่มีอันใดเหลือ แล้ว กลายเป็นจิตที่บริสุทธิ์ขึ้นมานั่นแหละ จึงไม่ใช่ฐานะที่จะ ก่อกำเนิดเกิดอีกเช่นที่เคยเป็นมา จิตนี้เรียกว่าเป็นจิตที่บริสุทธิ์ ได้จริงๆ เป็นจิตที่พ้นจากภาวะ ที่เคยเป็นมา เพราะฉะนั้นในปัญหาข้อที่ว่า ปภัสสรังมิทังจิตตังที่ท่าน ว่าไว้ในธรรมบท จึงมีปัญหาข้องใจ อยู่บ้าง ว่าถ้าจิต เมื่อผ่องใสแล้วทำไมจึงเกิด ท่านว่าจิตเดิมนั้นเป็นจิตที่ผ่องใส แต่เพราะกิเลส เป็นอาคันตุกะคือจรมา ใจจึงกลายเป็นของที่ มัวหมองไปได้ จิตที่ผ่องใสนั่นแหละเป็นสถานที่ หรือเป็นศาลา เป็นสถานีที่พักจอดแห่งอารมณ์ทั้งหลาย ความผ่องใสนั้นไม่ใช่ผ่องใสในวิมุตติเป็นแต่ความผ่องใสที่ เป็นสถานที่ควรแก่ สมมุติด้วยกัน ที่จะเข้าอาศัยกันได้ เพราะฉะนั้นอวิชชากับสิ่งสมมุติทั่วๆไป จึงประสานกันได้เป็นธรรมดา เพราะคำผ่องใสนั้นก็เป็นสมมุติอันหนึ่ง เรียกว่าสมมุติของอวิชชา สิ่งทั้งหลายที่ จะเกิดแทรกขึ้นจากอวิชชาเป็นต้นเหตุนั้นจึงกลายเป็นสมมุติอันหนึ่งอันหนึ่งขึ้นมา เมื่อยังไม่ถูกทำลาย ความผ่องใสจุดนี้ ด้วยปัญญาให้เต็มที่เสียเมื่อไหร่แล้ว เรื่องความเกิดเราจะปฏิเสธไม่ได้วันยั่งค่ำคืนยั่งรุ่ง และไม่ขึ้นอยู่กับผู้ใดด้วย ใครจะเห็นด้วยก็ตาม ไม่เห็นด้วยก็ตามเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม ธรรมชาตินี้ต้องเป็นธรรมชาติที่จะทำตามหน้าที่ของตนอย่างนั้นตลอดกาล ต่อเมื่อได้ทำลายสภาพนี้ลงไป ด้วยศีลสมาธิปัญญา ให้เต็มที่แล้ว สภาพนี้จึงจะสูญจากความเป็นสมมุติ อันเป็นสถานที่ควรเกิดนั้นเสียกลายเป็นวิมุตติขึ้นมาในจิตที่ ได้ทำลายอวิชชานั้นให้พ้นไปจากตัวกลายเป็นวิมุตติขึ้นมาภายในใจ นี่มาถึงขั้นนี้ เราจะเห็นได้ชัดว่า ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่ประทานเอาไว้เพื่อผู้ปฏิบัติให้เห็นผลนั้น จะเห็นผลในชาติใดกาลใด ต้องเห็นประจักษ์ มาเป็นลำดับนับตั้งแต่ขั้น ต้น คือการบำเพ็ญทานการรักษาศีลการภาวนามีความเยือกเย็นมาเป็นลำดับ จนกระทั่งถึงขั้นที่เยือกเย็นเต็มที่ ได้แก่ ถึง ขั้นที่หลุดพ้นไปเสียจริงๆนี่เราอยู่ที่ไหนก็เห็น ว่าธัมโมหวิรคติธรรมจารินีประจักษ์กับใจอยู่ตลอดเวลา รักษาใจได้เช่นนั้น ไม่มีสิ่งใดจะสามารถซึมซาบเข้าภายในจิตได้ทั้งๆที่เคยซึมซาบกันมาเป็นเวลานาน พอเมื่อได้ ทำกำแพง กั้นจิตใจของตนไว้โดยรอบ แล้ว ไม่มีอะไรที่จะสามารถทำอันตรายจิตใจตรงนั้นได้ เพราะฉะนั้นคำว่า ธัมโมเหรคติธรรมจาริง จึงเปรียบเหมือนกำแพง กั้น กลางอันตรายไว้ ไม่ว่ากิเลสตัณหาอาสวะ ที่จะปรากฏขึ้นภายในความรู้สึกนั้น ไม่ว่าภพชาติใดๆที่เคยสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันมา จะไม่มีสิ่งใดสามารถจะ แทรกซึมเข้าได้ในจิตตรงนั้นแม้แต่ขณะเดียว นั่นท่านเรียกว่าจิตที่ตายตัว เราจะ ประสบ สิ่งต่างๆในทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจเสียเองก็ตาม สภาพทั้งหลายจะเป็นสภาพความจริงตามหน้าที่ของตน ความรู้สึกที่รับรู้ต่อสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็กลายเป็นความจริงขึ้นมาอันหนึ่งเท่านั้น เพราะรากฐานที่จะเป็นเหตุให้ทำความกำเริบ ให้เกิดความดีใจเสียใจได้ถูกทำลายลงแล้วรากฐานอันนั้นได้แก่อวิชชา นั่นแลเป็นผู้ที่คอยรับความดีใจเสียใจ ที่รากฐานอันนั้นเอง เมื่อได้ถูกทำลายแล้ว ความดีใจเสียใจจึงไม่มีทางเกิด ขันธ์ทั้งหมดจึงกลายเป็นขันธ์ล้วนๆรูปแม้จะมีอยู่ภายในกายของตัวเอง ก็ไม่ สามารถที่จะทำจิตใจให้กำเริบเพราะรูปของตนกายของตน เวทนาจะเกิดขึ้นในส่วนแห่งร่างกาย จะเป็นสุขเวทนาทุกขเวทนา ก็เป็นธรรมล้วนๆไม่เป็นสิ่งที่จะเสริมให้ทุกข์ภายในใจเกิดขึ้นได้เพราะเหตุแห่งเวทนาส่วนแห่งร่างกาย สัญญาที่เคยจำมาได้หมายรู้มากน้อยกว้างแคบลึกตื้นหยาบละเอียด สังขารความคิดความปรุงซึ่งเคยเป็นมาวิญญาณความรับรู้ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ จะกลายเป็นขันธ์ล้วนๆไม่มีขันธ์ใดจะเป็นภัยต่อจิตใจดวงนั้นเพราะ พิษที่แท้จริงหรือภัยที่แท้จริงก็ได้แก่ใจ และได้ชำระตนให้ รอบคอบ ไปหมดแล้วไม่มีอะไรเหลือ ต้นเหตุที่สำคัญที่จะทำให้ขันธ์ทั้งหลายนี้เกิดความกำเริบขึ้นมา กลายเป็นกิเลสขึ้นมาภายในใจอีก ได้ถูกทำลายแล้ว สภาพทั้งห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจึงกลายเป็นธรรมล้วนๆแม้รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสที่เราเคยเห็นว่าเป็นข้าศึกต่อตนเอง ก็กลายเป็นความจริงด้วยกันเพราะใจซึ่งเป็นรากฐานสำคัญเป็นความจริงต่อตนเองโดยสมบูรณ์แล้ว มีผลแห่งการปฏิบัติ ธรรม ธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติให้เห็นผลประจักษ์เสมอ ไม่ได้นิยมว่าเป็นหญิงเป็นชายนักบวชและฆราวาส สำคัญที่ด้านปฏิบัติ และการปฏิบัตินี้ผู้หญิงผู้ชายนักบวชฆราวาสปฏิบัติกันได้ทั้งนั้น แล้วแต่ความสามารถของท่านผู้ปฏิบัติจะทำได้มากน้อย ผลจะต้องเป็นที่ตอบแทนเสมอไป ไม่ขึ้นอยู่กับเพศไม่ขึ้นอยู่กับวัย แต่ขึ้นอยู่กับข้อปฏิบัติ ที่จะเป็นเครื่องผลิตผลให้ปรากฏขึ้นมามากน้อย อันนี้ก็ เห็นว่าจะสมควร เพราะต่างท่านก็ไม่ค่อยได้พักผ่อน จึงขอยุติธรรมเทศนาเพียงเท่านี้ เอวัง